เชฟกระทะแตกนะคะ ทุกคนนนกำลังซีเรียสในการผัดข้าวผัดของเขาดู นี่ ดูนี่เปรี้ยวอันนี้น้ำต้มปลาร้า <laughs> อยู่ข้างๆ อันนี้เราทำต้มน้ำปลาร้ากินเองนะคะ ทุกคนนี่ อยู่ข้างๆก็จะมีส่งกินเม็ดเนี่ย <laughs> อยู่ข้างข้าวผัดของเขาอาหารฝรั่งกับอาหารทานลาว อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam USA ค่ะ วันนี้มาเปิดอยู่กับตาโจนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเจอกับเชฟกระทะแตกโจเซฟอีกแล้วนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าวันนี้ตาโจเซฟแกจะทำอะไรวันนี้นุ่นกำลังขมกขมไปกันเลย ไม่รอแล้วบอกให้รอไม่รอไป ไปดูกันว่าเชฟกระทะแตกโจเซฟจะทำอะไรวันนี้ไปนะเชฟมาดูค่ะทุกคน You supposed to do the egg first. That's the first thing you have to do.
No, you told me to spread it apart and then put the eggs in.
No. มาดูค่ะทุกคนนี่เชฟกระทะแตกโจเซฟของเราก็เริ่มแล้ว ตอนนี้เขาจะทำ What you gonna cook? Fried rice? What kind fried rice?
This is
อ่า
Santa Rita, <laughs> Guam, United States, Thailand, rice, fried rice. <laughs>
ดูชื่อ fried rice ก่อนสักดูชื่อ fried rice ของเขาซะก่อน ยาวเหลือเกิน อันนี้เขาจะมาทำแบบว่า fried rice มั่วmix fried rice ใส่มะละกอ ใส่แครอทใส่ต้นหอม นี่นะคะทุกคนไม่รู้ fried rice เขาแล้วเขาก็จะใส่ซอสสินี่มาดูกันว่าเขาจะทำยังไง
You ready to put the eggs in? Or
ไปกับทุกคนเชฟกระทะแตกตอนนี้เริ่มเผด็จการแล้ว ตอนนี้เขาก็จะใส่ไข่ก็เขาจะทำเป็นข้าวผัดมั่ว มั่วของเขาอะไรไม่รู้ไม่เคยกินเหมือนกัน มาดูเขาจะทำอะไร ใส่มะละกอ ใส่แครอทใส่ต้นหอม แล้วเขาก็จะใส่coconut milk ด้วย ใส่กะทิ แล้วก็ใส่ปาปริก้าพะนะ มาดูกันว่าเชฟกระทะแตกวันนี้จะทำออกมาหน้าตาเป็นยังไงไปไข่สุกแล้วก็จะใส่นี่ ข้าวลงไป Your other rice behind that table. Don't use the small spoon like that. Get the big one now. Don't knock the thing, like to knock thing. I don't understand you. The pot's gonna crack around here. Don't knock like that. Put other rice here behind the way. Get together the rice. ไม่ no good cook. <laughs> ไม่รู้ใครจะเป็น cook แต่จะฆ่ากันก่อนจะเป็น cook แล้วเนี่ย อยากจะเป็น cook
Oh, God damn.
ทำกับข้าวทีไรก็ตีกันทุกทีอะกว่ากับข้าวออกมาจะเสร็จก็จะฆ่ากันตาย ใส่ coconut ด้วย I never seen my life put coconut in fried rice like that.
Now you see it?
ไปทำไป เอาที่สบายใจอยากทำอะไรก็ทำไปข้าวผัดมั่ว บีบี like that. You make the rice and the egg together first. ไป
Yeah, the egg's falling out.
Yeah, be careful then. ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องแล้วนะคะทุกคนใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแล้ว แล้วก็จะใส่ปาปริก้าข้าวผัดเชฟกระทะแตกโจเซฟไปทำลงไปและอันนี้คือปาปริก้าไม่มีความเผ็ด ให้แค่สีสันเฉยๆพริกของฝรั่ง
More?
It's enough, I think. Gonna to be too red. ใส่ปาปริก้าลงไป So put carrots, only onion, no need to put. You can put onion and I cannot use the stir that one, honey. It's gonna break my spoon. ไปตอนนี้เขาก็ใส่แครอทลงไปแล้วใส่แครอทลงไปเพื่อสีสันความสวยงาม Look at the part you กรกกรกกรก part กรกกรกเดี๋ยวก็ร่วงลงไปนะเชฟกระทะแตกไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง มาดูนะคะทุกคน So where your sausage? You can put your sausage now. ผู้กำกับ ไม่รู้ใครเป็น cook ใครเป็นคนถ่าย ใส่ sausage ลงไปซอสที่นี่เขาเรียก sausage แต่ว่าก็คือหมูบดนั่นแหละ <laughs> หมูแบบว่าเขาปรุงเครื่องมาแล้วของฝรั่ง เขาทำกินเป็นอาหารเช้าของเขาเดี๋ยวดูหน้าเชฟกันนะตอนนี้ so serious about his fried rice. ตอนนี้ซีเรียสมากตอนเชฟกระทะแตกนะคะ ทุกคนนู่นกำลังซีเรียสในการผัดข้าวผัดของเขาดูนี่ซีเรียสมากเลยตอนนี้ เชฟกระทะแตกส่วนเราก็จะมีหม้อของเราเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่มาดูนี่เปรี้ยวอันนี้น้ำต้มปลาร้า <laughs> อยู่ข้างๆ อันนี้เราทำต้มน้ำปลาร้ากินเองนะคะ ทุกคนนี่เราจะให้ดูน้ำต้มปลาร้าของเรา น้ำต้มปลาร้าก็จะมีใบหม่อน ใบหม่อน ใบเตย แล้วก็ยอดกระถิน แล้วก็อันนี้ก็คือ pineapple หรือว่าสับปะรดนะคะ นี่ ต้มน้ำปลาร้าของเรานะคะนี่ น้ำปลาร้าต้มสุกของเรา คือน้ำปลาร้านี่เราต้มกินเองนะคะ ทุกคน อยู่ข้างๆก็จะมีส่งกลิ่นเหม็นเนี่ย <laughs> อยู่ข้างข้าวผัดของเขาอาหารฝรั่งกับอาหารทานลาว อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไป <laughs> จัดไป เอาที่สบายใจนะคะ ทุกคนนี่เอาหม้อนึ่งต้มเลยน้ำปลาร้าของเรานู่นข้าวผัดเขาตอนนี้ก็ใส่มะละกอลงไปแล้วนี่ ข้าวผัดมั่ว มาดูกันว่าจะกินได้ไหมเนี่ย ข้าวผัดตอนสุดท้ายนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนี่ ขั้นตอนสุดท้ายเขาก็จะใส่ onion ลงไป ใส่ onion หรือใส่ต้นหอมลงไปไอคนลุย Okay, you taste your fried rice now. Yeah, the spoon. To taste good, nice taste, not funny taste. ตอนนี้เขาก็เรามา taste ข้าวผัดเขานะคะทุกคน ตอนนี้เขาลองข้าวผัดเขา What taste like? โอเค
Tastes good.
Very good ทุกอย่าง very good หมด เนี่ยและแล้วก็เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดมั่ว เหมือนส้มตำมั่วบ้านเรา <laughs> เหมือนส้มตำมั่ว อันนี้คือข้าวผัดมั่วนะคะข้าวผัดมั่ว เชฟข้าวผัดมั่ว เชฟกระทะแตก ตาโจเซฟ ปิดไฟได้
Ah, <laughs> number one cook in the world. <laughs>
ใส่หอมเสร็จเขาก็ใส่ garlic นิดนึงค่ะทุกคนลืมเชฟลืมใส่กระเทียมเจียวเชฟลืมเนี่ยก็ใส่เพิ่ม <laughs> ไม่รู้เชฟอีท่าไหนไม่รู้ <laughs> นี่คือหน้าตาข้าวผัดของเชฟกระทะแตกโจเซฟนะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะทุกคนนี่เราก็ใส่ tray เรียบร้อยแล้ว มาค่ะทุกคน เราก็จะมาลองข้าวผัดมั่วตาโจเซฟ เชฟกระทะแตก ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่เปี้ยวนี่ก็คือข้าวผัดของเขา เราก็จะมาลองนะคะว่า กินได้หรือกินไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่เคยกินเหมือนกัน ใส่ทั้งกะทิ <laughs> ใส่ทั้งมะละกอ แครอทต้นหอม อะไรของเขาใส่มั่วไปหมดเลย นี่มาลองกัน ก็อร่อยของเขาอยู่นะ มีความหอมของกระเทียม กระเทียมเจียว มีความหวานของแครอท มีความหวานของมะละกอ <laughs> ก็กินได้ของเขาอยู่นะ ทำมั่วของเขาหอมกะทิ หอมกะทิด้วย
How good is it, honey? Is it good? Is it fabulous? Tell me now.
เขาบอกว่าเขาถามข้าวผัดเขาอร่อยไหม
Not about huh? <laughs> Ah!
เขามาถามข้าวผัดเขาอร่อยไหม อร่อยแซ่บ เนี่ยในที่สุดข้าวผัดเขาก็กินได้ข้าวผัดตะโจ เชฟกระทะแตก
I don't see no tray here.
ข้าวผัดมั่ว ไปค่ะทุกคน ไปนั่งดูคนนั่งเฝ้าหม้อปลาร้าให้ ตอนนี้ บอกว่าให้นั่งเฝ้าหม้อปลาร้าให้หน่อย ดู ดูคนนั่งเฝ้าหม้อปลาร้า หลับไปเสร็จแล้ว มีบวบอยู่ลูกนึงข้างๆ คนนั่งเฝ้าหม้อปลาร้าให้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งหลับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> คนนั่งเฝ้าหม้อปลาร้าดูหม้อปลาร้าอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ อยู่หม้อปลาร้าน้ำต้ม อันนี้คือต้มน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนนี่ใกล้จะได้ที่แล้วนี่ สีสันสวยงามนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากเลยนุ่นญาติพี่น้องก็มาแล้วได้กลิ่นน้ำปลาร้าของเรา คนนั่งเฝ้าหม้อปลาร้าให้ก็ <laughs> หลับเป็นที่เรียบร้อย <laughs> Think there's still
You call her up?
Yeah. มาค่ะทุกคนตอนนี้น้ำปลาร้าของเต้า น้ำปลาร้าของเราก็ต้มเสร็จแล้วตอนนี้ก็เย็น เราไปข้างนอกเพิ่งกลับมา <laughs> เราก็เลยมาถ่ายต่อนะคะ ทุกคนดูน้ำปลาร้าของเรา สีสวยมากตอนนี้ หอมมากเลยน้ำปลาร้า ถ้าใคร สนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาทำต้มน้ำปลาร้า นี่ สีสวยมากทำต้มทำแกง ใส่ส้มตำยำได้หมดเลย อร่อยมาก นี่ ทำเองสบายใจถูกใจ <laughs> ถูกใจในรสชาติของเรา นี่ สีสวยมากค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ทุกคนดูน้ำสักก่อน เห็นไหมคะยังจะมืดๆนะคะทุกคนเพราะตอนนี้มืดละ ตอนนี้ที่กวมก็ประมาณสัก ทุ่มหนึ่ง <laughs> ทุ่มหนึ่งได้ละ ก็เลย เพิ่งได้กรองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนยำขนมจีนแซ่บๆกิน <laughs> นี่ ส่วนมากที่นี่ต้มกินเองค่ะทุกคน เพราะว่า มันประเทศเนี้ยเขาไม่มีส่งเข้าเหมือนประเทศอื่นเนาะ ส่วนมากส่งเข้ามีแต่ปลาร้าเป็นตัว เราก็เลย ต้องทำน้ำปลาร้าสุกต้มกินเอง <laughs> ไม่เหมือนประเทศอื่นเขามีนำคงนำเข้า แต่ว่าประเทศที่มะลิอยู่เนี่ยเขาไม่มีนำเข้าแบบว่าปลาร้าที่เขาต้มสุกแล้วเนาะแบบยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยไม่มี ต้องต้มกินเอง ไม่เป็นไร นี่เรามีพร้อมทุกอย่าง <laughs> ยอดกระถินก็มี <laughs> ใบเตยก็มี ยอดหม่อนก็มีใส่ทุกอย่างหอมอร่อยนะคะ เอาแบบว่าเอาหม้อนึ่ง <laughs> เอาหม้อนึ่งต้มเลยได้เยอะดี ไม่มีหม้อใหญ่ใช้หม้อนึ่งเลย หม้อนึ่งสารพัดประโยชน์ <laughs> หอมหอม อยากให้ทุกคนได้กินนะคะนี่หอมมาก Smell good honey? <laughs> ถามตาโจว่า หอมไหมอยู่ข้างๆเนี่ย ใส่ใบเตยไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนใบเตยเขาจะช่วยดับกลิ่น ไม่มีกลิ่นหอม เขาจะหอม นี่ น้ำข้นๆแซ่บๆเลยนะคะ พอเราไปตำส้มตำไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้ำเขามันข้นแล้วก็นัวแล้ว เราปรุงแบบนัวแล้วเนาะนี่ โอเค เดี๋ยวกรองเสร็จเราจะให้มาดูหน้าตานะคะ ทุกคนว่า มันจะน่ารับประทานแค่ไหนนะคะ มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วมาดูใกล้ๆกันนี่ มาดูใกล้ๆกันกับตาโจเลย <laughs> เนี่ยจะถามแกว่าหอมไหม โอ้ยมาดูสีสันซะก่อนค่ะทุกคนดู นี่ สีสันน่าตำส้มตำจริงๆนะคะ ดู นี่คือน้ำต้มปลาร้าสุกของเรานะคะ ดูสีสวยมากนะคะ นี่ดู ว้าว ถ้าใครอยากได้สูตรคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะทุกคน นี่ ไม่ต้องไปซื้อยากทำกินเองนะคะ เรียบร้อย มาถามใกล้ๆตาโจค่ะทุกคน <laughs> มานี่ มาใกล้ๆกับตาโจเลย นี่ โอ้ยดูน้ำของเขาซะก่อนดูนี่โอ้ยน้ำข้นสีสวยมากนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะ อันนี้สีของเขาเอง ไม่มี เสริมเติมกลิ่นอะไรเลย นี่คือสีของเขาล้วนๆเลยนะคะ นี่สีของน้ำปลาร้าแล้วก็เครื่องที่เราใส่เข้าไป สีสวยมากนี่ ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นเหม็นปลาร้าหอมด้วย <laughs> นี่ อันนี้แค่
I don't want it. No, no, wait a minute. No.
So
No.
No, it has smell, no smell.
No smell, but I just don't want it.
No, I just asking if smell, no smell.
No smell.
No smell. เออ
It smell good.
<laughs> Smell ก็แกกลัวจะได้กิน
That your friend?
ไม่ ไม่ให้กิน
Yes, your friend.
เขาให้ดูเขาให้ดมว่ามีกลิ่นไหมเออไม่ใช่ว่ามารี
Ooh, it smell.
พูดคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่ว่าพูดคนเดียวแล้วก็เอออ๋อให้แกดูว่าเพราะแกเป็นคนที่ไม่ชอบปลาร้า <laughs> ให้แกดูว่าไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นค่ะทุกคนการันตีหอม
Understand.
หอมหอมหอม เดี๋ยวเราจะไปตำส้มตำหรือซั่วน้ำข้าวปุ้นกันนะคะไม่รู้จะเป็นอะไรยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำอะไรกินดี <laughs>